คลายออนที่รัก ฉันไม่เข้าใจอะไรบางอย่างว่า ถ้าในตอนที่ฉันกำลังตั้งใจเขียน พันธสัญญาทางจิตวิญญาณของเราขึ้นมา เพื่อเอาไว้ใช้กับชีวิตที่เป็นมนุษย์ของเราเอง อยู่นั้น เรากำลังอยู่ในสภาวะที่เป็นวิญญาณอย่างสมบูรณ์แบบอยู่ ดังนั้นเมื่อเราลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วทำไมเราจึงควรจะต้องไปพยายามยกเลิกพันธสัญญาอันนั้น เพื่อไปสร้างเส้นทางสายใหม่ด้วยล่ะ ทำไมเราถึงไม่เคารพในสิ่งที่วิญญาณผู้รอบรู้ของเราเห็นชอบแล้ว และต้องการที่จะมีประสบการณ์กับมันล่ะ คำตอบก็คือ ก็อย่างที่พวกเราเคยบอกไปหลายครั้งแล้วนั่นแหละว่า พันธสัญญาทางจิตวิญญาณของพวกคุณ เป็นแค่เพียงแผนการเบื้องต้นเท่านั้นเอง ดังนั้นมันจึงสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เมื่อพวกคุณโตขึ้น มันไม่ใช่แผนการชีวิตที่ถูกฝังเอาไว้ในซีเมนต์แต่อย่างใดเลย เพราะว่าถ้ามันเป็นเช่นนั้นแล้วก็ทางเลือกเสรีที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆของพวกคุณจะมาจากไหนล่ะ และพวกคุณจะสามารถตอบสนองต่อการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณของตัวเองได้อย่างไร ถ้าพวกคุณไม่มีทางเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย พันธสัญญาทางจิตวิญญาณ คือจุดเริ่มต้นที่จะใช้เดินไปสู่เป้าหมายของพวกคุณ ซึ่งปกติแล้วมันก็จะถูกร่างขึ้นมาเพื่อใช้หนี้กรรมเก่า หรือคือการชำระสะสางพลังงานที่ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ออกไป โดยการแก้ไขสิ่งที่ติดมาจากอดีตชาติ และอย่างที่พวกเราเคยบอกพวกคุณไปแล้วก่อนหน้านี้ ว่านี่คือสิ่งที่พวกคุณมีพลังอำนาจในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้จริงๆ ในช่วงเวลานี้ โดยใช้ความเป็นคุรุของพวกคุณเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่วิญญาณผู้รอบรู้ของพวกคุณเห็นชอบแล้ว และต้องการที่จะมามีประสบการณ์กับมัน ก็คือการหลุดออกมาจากพันธสัญญาทางจิตวิญญาณที่พวกคุณได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วอันนั้น แล้วเขียนมันขึ้นมาใหม่เสียนั่นเอง เป้าหมายของมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ก็คือ การทำให้กรรมเก่าจากอดีตชาติหายไป หรือเป็นโมฆะไป เพราะว่ามันเป็นพลังงานเก่าของโลกเก่า และเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ การกระตุ้น ดี เอ็น เอ หลากมิติของตัวเองขึ้นมา เพื่อเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการแห่งการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นสักที นี่แหละคือสิ่งที่ทั่วทั้งจักรวาลแห่งนี้ได้สรรเสริญล่ะ และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พันธสัญญาของชีวิตของพวกคุณ มีชีวิตชีวาขึ้นมาด้วยล่ะ ซึ่งเหล่าคุรุทั้งหลายของโลกใบนี้ ต่างก็ได้ทำสิ่งนี้กันมาแล้วทั้งนั้น และพวกคุณก็จะสามารถทำเช่นเดียวกันได้ด้วย